สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีความคิดเห็นของชาวเวียดนามมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน หลังจากมีชาวเวียดนามบอกว่าเวียดนามจะแซงประเทศไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกเนี่ย เขาก็ได้มาพูดอย่างมีความหวังว่า โอกาสที่เวียดนามจะแซงหน้าไทยเป็นของคุณ ร่วมสร้างกำลังใจและความสามัคคีของชาติ ทำงานหนักพัฒนาความกระตือรือร้น เพื่อสักวันหนึ่งประเทศเราจะเข้มแข็งกว่าไทย ความเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยรวยกว่า ประเทศไทยเก่งเรื่องสื่อ การท่องเที่ยวก็พัฒนาบริหารจัดการการท่องเที่ยวได้ดี ถนนในแหล่งท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มากกว่าเวียดนาม ฉันเคยทำงานเป็นคนเก็บขยะที่นั่นเลยรู้ ความเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยกระจายทรัพยากรไม่เท่าเทียมกันทางภูมิภาค ทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพ เวียดนามกระจายทรัพยากรอย่างเท่าเทียมกัน เมืองและชนบทค่อนข้างสมดุล นั่นคือแรงผลักดันในการพัฒนาให้เร็วขึ้นยั่งยืน เท่าเทียมกัน และกลมกลืนกว่าประเทศไทย ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ ไทยแทบจะเหนือกว่าเวียดนามในด้านเศรษฐกิจ แต่เวียดนามกำลังตามหลังอย่างรวดเร็ว และคาดว่าจะตามทันในอีก 5-10 ปีข้างหน้า แม้ว่าประเทศไทยจะมีภูมิหลังทางการเมืองที่เสียเปรียบเมื่อเทียบกับเวียดนาม แต่ในด้านอื่นๆ เราก็จำเป็นต้องเรียนรู้มากขึ้น โดยเฉพาะในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐาน และพวกเขายังทำการท่องเที่ยวได้ดีกว่าเวียดนามอีกด้วย กีฬายังเป็นส่วนสำคัญในการยืนยันตำแหน่งและความแข็งแกร่งของประเทศ เวียดนามกำลังทำได้ดีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และหวังว่าจะทำได้ดีในโอลิมปิก เพื่อไล่ตามอินโดนีเซียและไทย ความคิดเห็นของท่านต่อมาครับ ในความคิดของฉัน ปัจจุบันไทยนำหน้าเวียดนามในตัวชี้วัด พวกเขาทำการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบและค่อนข้างท้าทาย ในเวียดนามเรามีเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนามากมาย เพียงกลัวว่าเพื่อนบ้านทุกคนจะไม่สบายใจอย่างยิ่ง คาดว่าภายในปี 2030 GDP ของเวียดนามจะสูงถึง 7,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ความคิดเห็นของท่านต่อมาครับ เกือบจะแน่นอนว่า GDP ของเวียดนามนั้นแซงหน้าประเทศไทย เพราะเราอยู่ใกล้กันมาก ประชากรก็ประมาณ 1.5 เท่า ศักยภาพยังมีอีกมากมาย อย่างไรก็ตามการเอาชนะกับดักรายได้ปานกลาง นั้นยังอีกยาวไกล เพื่อที่จะไม่ติดขัดเหมือนไทย แต่ไทยยังคงมีคะแนนมากกว่าเวียดนาม ที่เราควรเรียนรู้จากประสบการณ์ ความเห็นท่านต่อมาครับ ในแง่ของเสถียรภาพและความมั่นคงทางการเมือง เวียดนามเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในแง่ของเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานและความมั่นคงทางสังคม เวียดนามยังต้องใช้ความพยายามอีกมาก ความเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมา ถ้าดูสถิตินี้รายได้จากการท่องเที่ยวของไทยจะสูงลิ่วแน่นอน ความเห็นท่านต่อมา ฉันไม่รู้ว่าประเทศไหนรวยกว่า แต่ฉันแน่ใจว่าเวียดนามมีคนจนน้อยกว่า ความเห็นท่านต่อมาครับ เพียงมองดูบริษัทไทยที่เข้าซื้อกิจการวิสาหกิจขนาดใหญ่ของเวียดนาม และถือหุ้นจำนวนมากในบริษัทของเวียดนามก็ชัดเจนว่าใครจะมีทรัพยากรภายในที่ร่ำรวยกว่ากัน บริษัทไทยทำธุรกิจมากมายและรวบรวมเงินตราต่างประเทศในเวียดนามเพื่อนำกลับประเทศของตน และเวียดนามมีพลังภายในขนาดไหนในเมื่อมหาเศรษฐีส่วนใหญ่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ความเห็นท่านต่อมาครับ ตอนนี้ประเทศไทยร่ำรวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขารู้วิธีการใช้ประโยชน์จากการท่องเที่ยว และพวกเขาก็ไม่มีสงคราม แต่มีสิ่งที่น่าสนใจคือ GDP ของไทยเพิ่มขึ้นช้ามากเมื่อ 50 ปีที่แล้วเทียบกับญี่ปุ่น 25 ปีที่แล้วเทียบกับเกาหลีใต้และไต้หวัน แต่ตอนนี้มันแตกต่างจากเวียดนามเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเราจะผ่านประเทศไทยไปได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องอดทนและรอเวลา ความคิดเห็นของท่านต่อมาครับ เวียดนามยากจนกว่าไทยมาก ใครที่มาเมืองไทยบ่อยๆ ก็สัมผัสได้ด้วยตัวเอง ยอมรับความจริง และพยายามไม่หลอกลวงตัวเองอีกต่อไป จากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีคนมาตอบกลับนะครับ การประเมินเปรียบเทียบขึ้นอยู่กับระบบดัชนีเศรษฐกิจ การพัฒนาคน สุขภาพ การศึกษา เทคโนโลยี แต่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันเห็นเมื่อเดินทาง 1-2 ครั้ง ประเทศไทยนำหน้าเวียดนามอย่างเห็นได้ชัด แต่ฉันก็จะไม่ขอพูดอะไรมากนัก ความเห็นท่านต่อมาครับ หากต้องการไปให้ไกลในเวียดนาม เราต้องจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันเล็กๆน้อยๆในท้องถิ่น ซึ่งจะมากกว่าคดีคอร์รัปชันสำคัญๆที่เพิ่งถูกบังคับใช้กฎหมายถึงหลายเท่า ความเห็นต่อมาครับ กรุณาเปรียบเทียบระบบการศึกษาในเวียดนามและไทยด้วย และก็ได้มีคนมาตอบกลับนะครับ ในปี 2021 การศึกษาของเวียดนามอยู่ในอันดับที่ 59 และประเทศไทยอยู่อันดับที่ 46 นั่นหมายความว่าพวกเขาดีกว่าเล็กน้อย ความเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยกำลังเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น แต่ในอนาคตเวียดนามจะสามารถแซงไทยได้ และมันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ความเห็นต่อมาครับ เหตุผลที่เวียดนามจะรวยกว่าไทยนั้นยากก็เพราะประเทศนี้เป็นทุนนิยม และเวียดนามก็เป็นสังคมนิยมก็โอเค ดังนั้น แม้ในอีก 100-200 ปี ชาวเวียดนามก็ไม่มีทางเท่าเทียมประเทศไทย ความเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามมีประชากรคนหนุ่มสาวที่ทำงานอยู่จำนวนมาก แต่การศึกษาของเรายังตามหลังประเทศไทยและประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อัตราของอาชญากรรุ่นเยาว์ก็สูงมาก หากไม่ปรับปรุงการศึกษา เวียดนามก็จะไม่สามารถผ่านประเทศไทยได้ ความเห็นต่อมาครับ ต่อไปอาจเป็นไปได้ แต่ปัจจุบันเวียดนามยังไม่สามารถเอาชนะไทยได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิ่งที่ยังอ่อนแอในไทยคือการเมืองอย่างแน่นอน ความเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยเป็นพี่ชายคนโตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อมาครับ GDP ของไทยสูงกว่าแต่ประชากรน้อยกว่า ชัดเจนว่าใครรวยกว่า ความเห็นต่อมาครับ ปัจจุบันคือไทย แต่อนาคตคือเวียดนาม เพราะเราไล่ตาม ความเห็นท่านต่อมาครับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนามจะพ่ายแพ้ให้กับไทยตลอดไป ความเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามพยายามพัฒนาอีกไม่กี่ปีก็จะแซงประเทศไทยครบทุกด้าน การเมืองไทยไม่มั่นคงและจะโดนเวียดนามแซงอย่างแน่นอน ความเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ไร้สาระ เวียดนามแย่มากเมื่อเทียบกับไทย จากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีคนมาตอบกลับนะครับ ฉันยังพบว่ามันตลกอีกด้วย ทำไมเวียดนามถึงอ่อนแอมากเมื่อเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่างไทย และก็จบไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ และก็ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ